ถ้าสมมุติว่าเฮานั้นเป็นแฟนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่ามันคงจะดี เพราะอ้ายคนนี้สิชวนเจ้าเล่นเกม ROV เพราะโตอ้ายนั้นกะบ่ได้เล่นแต่เกม PUBG เพราะแม่ยายสีเลากะบ่ได้เล่น ROV แม่ปาริชัดส่วนแม่ยายสีเล่นเกม Free Fire เฮ้ ลืมหาข้าวให้อีแม่ แก้ว เมาคีล่าสัตว์
นะโม นะโม ตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตั้งนะโมมันโก้จริงๆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาต โปรดโยมญาติทั้งใกล้และไกล บิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์ บิดจนมิดไม่สะใจ โอ้โห
ซื้อน้ำ
กูบอกซะ กูบอกไผบ่ได้
ให้กูด่าดิ บักควาย กูด่ามันเอง มึงเท่
มึงอย่ากับกูนะ
ยัง ปาล์มใส่หมวกเลยปาล์ม
มึงเป็น
ตอนนี้
อุ้ย ไปหามแปด
เอา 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 แม่
ผมสวย ผมสวย
ใครตด บอกกี่ทีแล้วฝ้าย กินข้าวเนี่ย อย่าตด อย่าตด คบกันนานไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้นะ อะไรวะ บอกกี่ทีแล้วเนี่ย ไม่ตรงไปกินมาแล้ว
เฮ้ย จะไปไหน
ไปไหนมา
เข้าห้องน้ำเลย กินข้าวต่อ กินข้าวต่อ เอ้า กินข้าวติ กิน มองอะไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว เอามา อะไรกูไม่รู้
ใครทำ
มายทำ
อะไรหาย
แมส
ไม่ ก็ที่เล่นบอลลูนตบเผียเมื่อกี้อะ
ตอนที่มึง
ที่มึงตีกับอีปูป่ะ
มันขโมย
อะไรหาย
แมสหาย น้อยคนนั้นเลยอะ กลับบ้านไม่ได้นะมึงอะ
ตะวัน บักยอภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง
มะยอไง
มะยอ เอาไหม
มะยอ เฮ้ย ลูกยอ ผู้ใดเป็นอีหล่าเจ้าบ่ทราบ ข่อยถามดู ข่อยก็บอกแล้วว่าข่อยใหญ่แล้ว เจ้าสิมาเว้าแบบนี้มันก็บ่ถูก